สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นฝีมือของอิสราเอลเป็นครั้งแรกกองทัพที่มีความเก่งกาจสามารถเอาชนะชาติอาหรับได้ในสงครามแบบราบคาบเราเพิ่งมาเห็นชัดๆหน่อยก็คราวนี้นะครับเราเห็นภาพเครื่องบินรบของอิสราเอลโจมตีทางอากาศนั่นคือเอกลักษณ์ของอิสราเอลนี่อยู่แล้วเรื่องเครื่องบินรบเนี่ยอิสราเอลไม่เป็นรองใครแต่ว่าการรบแบบภาคพื้นที่เราเห็นดูเหมือนว่าอิสราเอลประมาทเกินไปนะครับนี่แค่เป็นฮามาสกำลังน้อยๆแต่ถ้าเป็นกองทัพด้วยกันอิสราเอลสูญเสียเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับการสูญเสียของอิสราเอลแม้ว่าจะเป็นแค่หลักสิบแต่ว่าแอดมินรู้สึกว่าอิสราเอลเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้แอดมินเคยวิจารณ์อิสราเอลไปว่าไม่ปราณีตในการบุกภาคพื้นไม่มีการติดตั้งระบบป้องกันให้กับรถถังแล้วก็ยุทธวิธีไม่แตกต่างนะครับเดินแห่กันเข้าไปมีโอกาสถูกโจมตีง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการรบในเมืองที่มีตอกซอกซอยเยอะและฮามาสเนี่ยมีอุโมงค์ซุ่มโจมตีได้แน่นอนการรบย่อมมีความสูญเสียนี่อยู่แล้วแต่ว่าอิสราเอลเจอคู่ต่อสู้พื้นๆอย่างฮามาสเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในส่วนของกองกำลังภาคพื้นแม้ว่าอิสราเอลจะสามารถจัดการฮามาสนี้ได้จำนวนมากแต่ว่าโดยรวมแล้วแอดมินมองว่าอิสราเอลต้องปรับยุทธวิธีบางอย่างอันนี้ก็เพื่อให้มีประสิทธิภาพนะครับเช่นเดินไปให้ฮามาสส่องไม่ควรจะเกิดขึ้นควรจะใช้โดรนสอดแนมมากขึ้นกว่านี้เอาแบบเก็บกวาดเฝ้าระวัง cover อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เพื่อลดความเสี่ยงของกำลังพลนะครับ ล่าสุดอิสราเอลก็ยังโจมตีกาซานี่ต่อไปแม้ว่าจะมีมติหยุดยิงเพื่อแลกกับตัวประกัน50คนซึ่งคาดว่าการหยุดยิงจะเริ่มใช้ในวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้ข้อตกลงที่น่าสนใจคือ50คนแลกกับการหยุดยิง4วันแต่ถ้าฮามาสเนี่ยปล่อยอีก10คนจะเพิ่มเป็น5วันนะครับหมายความว่า10คนแลกเพิ่มได้อีก1วันถ้าฮามาสปล่อยมากขึ้นจำนวนวันหยุดยิงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่องนี้พยายามเจรจากันอยู่นะครับส่วนอิสราเอลจะปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์150คนนั้นอันนี้ก็ยังไม่แน่ต้องดูท่าทีฮามาสด้วยนะครับ แน่นอนว่าสงครามมาถึงวันนี้หลายคนเนี่ยกลัวสงครามโลกนี้น้อยลงไปเพราะว่าดูท่าทางแล้วไม่มีใครอยากมายุ่งกับฮามาสนะครับการมีมติของอิสราเอลให้หยุดยิงแลกกับตัวประกันหลายฝ่ายนี้แสดงความยินดีอย่างน้อยมันก็มีทิศทางที่ดีที่จะหาทางออกได้ในอนาคตอาหรับจะรุมอิสราเอลนี้ไม่มีแน่นอนนะครับทั้งซาอุและก็อิหร่านเนี่ยก็ยินดีกับเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าหนทางแก้ปัญหาคือมี2รัฐในพื้นที่ก็คือมีรัฐอิสราเอลและก็รัฐปาเลสไตน์นะครับเรื่องนี้อิหร่านก็คงลำบากใจที่จะพูดแบบนั้นเพราะว่าอิหร่านเนี่ยเป็นคนพูดว่าจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกตอนนี้รู้แล้วว่าทำไม่ได้จริงๆอิหร่านก็รู้ว่าลบไม่ได้นะครับแต่ว่าพยายามพูดก็เพื่อปลุกระดมชั่วโมงนี้ฮามาสและก็ปาเลสไตน์เนี่ยพยายามจะไม่เสียกาซาให้กับอิสราเอลนี้เท่านั้นไม่ต้องไปหวังลบอิสราเอลแล้วครับเพราะว่าดูท่าทางอิสราเอลก็ยังแข็งกร้าวอิสราเอลจะโจมตีต่อแล้วก็จะตามล่าแกนนำฮามาสทุกตารางนิ้วบนโลกใบนี้นะครับ วันนี้อิสราเอลเปิดเผยภาพอุโมงค์ใต้โรงพยาบาลอัลชีฟาว่ามีอยู่จริงนะครับเพื่อแสดงเห็นถึงคำพูดของอิสราเอลว่าเป็นความจริงแต่ว่าทางฮามาสเนี่ยคงไม่ยอมรับและก็คงบอกว่าอิสราเอลนี่จัดฉากบางคนบอกว่าอุโมงค์เนี่ยอิสราเอลเป็นคนสร้างไว้เองเพราะว่าโรงพยาบาลอัลชีฟาอิสราเอลเป็นคนสร้างให้กับกาซานะครับฮามาสไม่เคยยอมรับอยู่แล้วแอดมินคิดว่าอิสราเอลเนี่ยจะค่อยๆเปิดหลักฐานตอนนี้ต้องบุกอุโมงค์อย่างรอบคอบต่อให้มีหลักฐานคิดว่าฮามาสเนี่ยคงไปเล่นประเด็นใหม่นี้อยู่ดีนะครับตอนนี้ฮามาสพยายามเสนอตัวเลขผู้เสียชีวิตในกาซาจากการโจมตีของอิสราเอลก็เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นในการพบอุโมงค์ใต้โรงพยาบาลนะครับแน่นอนว่าต้องบอกว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเกือบครึ่งเนี่ยเป็นคนอายุน้อยกับผู้หญิงอันนี้ก็เพื่อเรียกร้องความสงสาร ตัวเลขจากทางกาซารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 15,000 รายเป็นคนอายุน้อยแล้วก็ผู้หญิงนี่ไปแล้วเกือบ 7,000 รายมันก็ไปเพิ่มการต่อต้านอิสราเอลนี่มากขึ้นนะครับ ตอนนี้มีกระแสต่อต้านอิสราเอลนี่มากขึ้นในหลายประเทศก็ต้องยอมรับว่าข่าวสารมีผลต่อผู้คนจำนวนมากการพบอุโมงค์ของอิสราเอลไม่ได้ช่วยอะไรอิสราเอลนี่มากนักนะครับมันมีข่าวว่านักรบรับจ้างแวกเนอร์ส่งอาวุธให้กับฮิซบอลเลาะห์เป็นขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศเรื่องนี้หลายคนสนใจว่ารัสเซียเนี่ยจะเข้าร่วมสงครามนี้หรือไม่เพราะว่าแวกเนอร์อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลของรัสเซียตอนนี้กองทัพรัสเซียมีฐานทัพอยู่ในซีเรียมันสามารถส่งข้าวของให้กับฮิซบอลเลาะห์นี้ได้ง่ายอยู่แล้วถ้ารัสเซียจะส่งนะครับแล้วแวกเนอร์ส่งให้จริงไหมแอดมินคิดว่ามีบ้างแต่คงไม่เยอะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นพันธมิตรกับอิสราเอลถึงแม้ว่ารัสเซียจะเป็นมิตรกับอิหร่านด้วยแต่คิดว่ารัสเซียเนี่ยคงไม่อยากเป็นศัตรูกับอิสราเอลความสัมพันธ์รัสเซียกับอิสราเอลนี่ค่อนข้างดีนะครับในสงครามยูเครนอิสราเอลก็ไม่ได้ส่งอาวุธให้กับยูเครนนะครับคราวนี้ถ้ารัสเซียโดยแวกเนอร์ส่งอาวุธให้กับฮิซบอลเลาะห์ถ้าจับได้แบบจังๆเนี่ยอิสราเอลอาจจะส่งอาวุธให้กับยูเครนก็เป็นไปได้นะครับ แอดมินจะอธิบายนิดหน่อยเพื่อความเข้าใจ อิสราเอล รัสเซีย ตุรกี อาเซอร์ไบจัน เป็นพันธมิตรกันเรื่องท่อก๊าซ แต่ว่าเรื่องสงครามซีเรียเนี่ย ตุรกีกับรัสเซียอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ รัสเซียช่วยรัฐบาลของซีเรีย ส่วนตุรกีช่วยฝ่ายกบฏของซีเรีย ตุรกีเคยใช้ F-16 เนี่ยจัดการเครื่องบินของรัสเซียมาแล้วในซีเรีย มันต้องแยกเป็นเรื่องๆนะครับ ในสงครามอิสราเอลกับฮามาสเนี่ย ทางการเมืองแล้วรัสเซียอยู่ข้างอิสราเอล ก็ดูได้จากการแสดงออกในเวที UN แต่รัสเซียต้องรักษาความสัมพันธ์กับอิหร่านนี้เอาไว้ เพราะอิหร่านช่วยรัสเซียในสงครามยูเครน อิหร่านอาจจะเรียกร้องให้รัสเซียเนี่ยช่วยฮิซบอลเลาะห์ รัสเซียออกหน้าเองไม่ได้นะครับ จึงให้แวกเนอร์รับงานไป อันนี้ก็เป็นไปได้ มีข่าวว่าแวกเนอร์เนี่ยมาช่วยฝึกฮามาส แล้วก็ล่าสุดแวกเนอร์ส่งอาวุธให้กับฮิซบอลเลาะห์ แต่ว่าเป็นแค่อาวุธใช้ป้องกันตัวเอง ไม่ใช่อาวุธแบบโจมตีนะครับ ซึ่งอาวุธที่ส่งให้กับฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเป็นระบบป้องกันทั้งประทับป่าแล้วก็แบบฐานยิง จุดประสงค์ก็คือเอาไว้ป้องกันเครื่องบินของอิสราเอลแต่ว่าไม่ใช่ระบบขั้นสูงอะไรนะครับทำไปก็เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับอิหร่านถ้าจะให้รัสเซียเนี่ยส่งคนมาช่วยฮิซบอลเลาะห์รัสเซียก็คงไม่เอานะครับเพราะถ้ารัสเซียอยู่ฝ่ายฮิซบอลเลาะห์จริงเนี่ยป่านนี้รัสเซียส่งนักรบเชเชนไม่มาช่วยไปแล้วนักรบเชเชนก็อยากมาช่วยฮามาสอยู่นะครับความคิดที่ว่ารัสเซียเนี่ยจะมาช่วยฮิซบอลเลาะห์หรือว่าฮามาสรบกับอิสราเอลเป็นไปได้ยากหรือว่าแทบเป็นไปไม่ได้แต่ว่าการส่งแวกเนอร์มาเฉียดเฉียดเนี่ยอันนี้เป็นไปได้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ถึงขั้นช่วยรบนะครับ ตอนนี้ฮามาสนี่ทรุดหนักแกนนำหนีไปกาซาใต้แล้วส่วนตัวนี้น้อยก็ถูกอิสราเอลนี่ตามล่าในกาซาเหนือนี่ต่อไปนะครับและอิสราเอลสามารถยึดฐานใหญ่ของฮามาสนี้ได้แล้วพบอาวุธและก็อุโมงค์นี่มากมายนั่นเป็นเหตุทำให้อิสราเอลยังไม่หยุดยิงในวันนี้เลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ปัญหาของอิสราเอลคือตัวประกันภายในของอิสราเอลเองก็กดดันให้รัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยช่วยเหลือตัวประกันก่อนส่วนกองทัพก็อยากกวาดล้างฮามาสนะครับ เราต้องเข้าใจครอบครัวของตัวประกันใจเขาใจเราเขาก็อยากให้คนในครอบครัวเนี่ยปลอดภัยก็พยายามเรียกร้องแม้จะรู้ว่าการหยุดยิงเนี่ยจะเป็นการทำให้โอกาสของฮามาสนี่รวมตัวกันได้หรือว่าเคลื่อนไหวได้ก็ตามนะครับเรื่องการหยุดยิงแล้วก็การปล่อยตัวประกันในวันพรุ่งนี้ก็ยังต้องลุ้นต่อไปยังไม่แน่นอนมากนักแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีมีความหวังมากขึ้นของครอบครัวตัวประกันนะครับ เราก็ต้องติดตามต่อไปถ้าชอบข่าวสารการวิเคราะห์ของแอดมินเนี่ยก็กดติดตามให้แอดมินด้วยก็เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินสู้กับบรรดาจารย์คนไทยหัวใจฮามาสนี่ต่อไปแอดมินไม่เอาวิดีโอมาให้ดูเพราะว่ามันดูโหดร้ายไปบางคนนี่ขอภาพทหารอิสราเอลแบบสวยๆอันนี้ก็กลัวละเมิดสิทธิ์นะครับแอดมินต้องขออภัยด้วยจริงๆขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณครับ